สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็น Pick a Card ในหัวข้อ เจ็ด วันจากนี้ค่ะไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า เจ็ด วันจากนี้ในวันที่คุณดูคลิปนี้หรือพบเจอคลิปนี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณค่ะ วันนี้เราไพ่เลือกทั้งหมด สาม กองนะคะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง และกองที่ สาม ค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากัน ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะ เอาละค่ะ เรามาตั้งจิตเป็นสมาธิเลือกไพ่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด จากนั้นเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ สาม ไม้เท้าค่ะ แปด ไม้เท้าค่ะ Lover ค่ะ และไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ก็ทำนายแบบนี้ก่อนค่ะว่าสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ ถ้าในช่วง เจ็ด วันนี้มีการเดินทางนะคะ มีการออกนอกพื้นที่ ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีการขยับขยาย มีการต่อยอด และประสบความสำเร็จในเรื่องของยอดเงินมากๆค่ะ จะได้รับความรัก ได้รับความเมตตา ได้รับแรงสนับสนุนนะคะ จากคนรอบข้างเป็นอย่างยิ่งค่ะ และจะช่วยทำให้คุณมีโอกาสในการที่จะต่อยอดไปสู่สิ่งดีๆ หรือความสำเร็จ หรือมีการปิดจ็อบงาน หรือมีการทำงานอะไรที่ต้องเรียกว่าประสบความสำเร็จนะคะ ในในเรื่องของช่วง เจ็ด วันนี้ถ้ามีการเดินทาง ทีนี้สำหรับคนที่ไม่ได้มีการเดินทางนะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณอาจจะต้องมีการแก้เคล็ดโดยการแบบขยับขยายโต๊ะทำงานนิดนึง หรือจัดใหม่ หรือเก็บทำความสะอาด หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เปลี่ยนมุมอะไรลักษณะแบบนี้ก็ได้ หรือว่าโยกย้ายบางทีบางใช้วิธีแบบทำความสะอาดคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ก็ได้ค่ะ หรือทำความสะอาดโต๊ะทำงานนิดนึงก็ได้ค่ะ จะช่วยทำให้เปิดรับพลังงานดีๆ อาจจะมีเกณฑ์ในการขยับขยาย มีเกณฑ์การต่อยอด มีเรื่องไอเดียความคิดมุมมองใหม่ๆ หรือว่าได้รับคำแนะนำดีๆ ทำให้เกิดเป็นช่วงเวลาของการที่เรียกว่า เอ่อ เจ็ดวันแห่งการทำเงิน เจ็ดวันแห่งการได้เงินก้อนก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าในพลังงานของคุณนะจะได้รับแรงสนับสนุนได้รับแรงเมตตา เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าขยับนิดขยับหน่อย หรือว่าทำอะไรที่เป็นการปรับเปลี่ยนดวงชะตานิดนึงนะคะ ถือว่ามีโอกาสที่เปิดกว้างในเรื่องของการเงินมากๆ ในขณะเดียวกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่ง สิ่งสำคัญที่สุดใน เจ็ด วันนี้นะคะ คือการพยายามทำงานให้ได้ตามแผนงานที่คุณวางไว้ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างนะคะในหน้างานนะเพื่อให้เกิดการขยับขยายการต่อยอด แต่ต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นเรื่องดีๆสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งตรงที่ว่าคุณจะได้รับแรงสนับสนุนหรือคุณจะได้รับความเมตตา หรือว่าเอ่อทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนรอบข้างอ่ะติดขัดปัญหาอะไรเขาจะช่วยเหลือ แล้วก็สามารถที่จะ support ให้เป็นเอ่อเจ็ดวันแห่งการทำเงินหรือเจ็ดวันแห่งความสำเร็จของคุณได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าใครมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ค่ะลักษณะของการประกาศการให้เช่าการขายที่นะคะต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะได้เงินจากเรื่องของพื้นที่เรื่องของทรัพย์สินเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ค่ะต้องบอกว่า พลังงานขึ้นมาเป็นลักษณะที่เรียกว่าเอ่อเหมือนกับจบกันด้วยดี และมีโอกาสในการที่จะต่อยอด หรือว่าเป็นลักษณะของการเจรจาการต่อรองนะคะ และสุดท้ายก็สามารถที่จะปิดจ็อบหรือว่าได้รับเงินก้อนกลับมาอย่างแน่นอนค่ะ พลังงานถัดมาสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งในช่วงเจ็ดวันนี้นะคะ วันที่คุณเจอคลิปนี้แนะนำนิดนึงค่ะสำหรับคนทำงานประจำนะคะ อย่างที่บอกนะ ให้หาเอ่อดอกไม้ค่ะ หรือว่าให้หาต้นไม้นะคะ หรือว่าเอ่อมีของที่เป็นลักษณะทรงกลมค่ะ หรือว่าเป็นลักษณะของที่เป็นพลังงานธรรมชาติ เป็นพลังงานแรงดึงดูด เช่นต้นไม้นะคะ หรือว่าลักษณะเหมือนกับอาจจะเป็นลูกโลกก็ได้ค่ะ หรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นทรงกลมอยู่ใกล้ตัวบนโต๊ะทำงานของคุณนิดนึงนะคะ มันจะทำให้ช่วยช่วยเหมือนกับว่าเปิดในเรื่องของเอ่อความเมตตานะคะ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำงานหรือการติดต่อกับผู้คนค่ะ ทีนี้ถ้าคนทำงานประจำในช่วงนี้ต้องบอกว่า เจ็ด วันนี้ค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จหน้าที่การงานมีการขยับขยาย แต่ว่าคุณต้องจัดสรรในเรื่องของเวลาให้ดีนิดนึง เพราะอาจจะมีทั้งงานที่ต่อยอดและงานที่ปิดจ็อบ แต่ท้ายสุดสุดท้ายต้องบอกว่าเป็น เจ็ด วันที่เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างมากๆเลยค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะคะไหว้พลังงานเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่ร้าน หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่ร้านดีๆเลยค่ะ แล้วขอการต่อยอด อันนี้ต้องบอกว่าอาจจะมีโอกาสได้ยอดได้จ็อบได้งานเพิ่มนะคะ หรือว่ามีโอกาสในการที่แบบว่ามีลูกค้ามีงานฟลุกเข้ามาในลักษณะแบบนี้คือมาจากความรักความเมตตาความเอ็นดู และท้ายสุดสุดท้ายมีโอกาสและมีช่องทางการขยับขยายในเรื่องการเงินเป็นอย่างดีมากๆค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ ในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าให้แผ่เมตตาให้พลังเจ้าที่เจ้าทาง ไม่ว่าคุณจะเดินทางหรือคุณจะไม่เดินทางก็แล้วแต่คุณจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะคะ ขอให้แผ่พลังแห่งความรักแล้วก็แผ่พลังแห่งความเมตตานะคะ แล้วก็อธิษฐานขอเปิดทางดีๆค่ะ รับรองว่าประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจอย่างแน่นอน อย่าลืมใช้คำว่าอยู่ตรงไหนทำอะไรขอให้มีกัลยาณมิตร มีคนรักมีคนสนับสนุน แล้วติดขัดในสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะ ขอให้สามารถที่จะแก้ไขปรับเปลี่ยน หรือว่าสามารถจะพลิกอ่าพลิกสถานการณ์จากร้ายให้กลับกลายเป็นดีได้ ขอให้ในเจ็ดวันนี้ในทุกๆวันเป็นวันแห่งความสำเร็จค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าในช่วงเจ็ดวันนี้นะ คุณจะเจอคนมากหน้าหลายตา ต้องบอกว่า คนบางคนอาจจะเป็น connection ที่ดีในอนาคต หรือคนบางคนเข้ามาเพื่อช่วยเหลือหรือสนับสนุน แต่ในขณะเดียวกันก็จะยังมีคนที่เข้ามาในลักษณะที่เป็นความปรารถนาที่อาจจะอยากที่มาต่อยอดความสัมพันธ์กับคุณไปในทิศทางอื่น หรือว่ามาชวนให้คุณไขว้เขวได้ เพราะฉะนั้นขอให้มั่นคงอยู่ในการวางแผนวางแผนแล้วก็มั่นคงอยู่ในการทำงานของตัวเองนะคะ รับรองว่าประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ส่งพลังบวกและส่งกำลังใจและอวยพรให้คนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ ขอให้เป็นเจ็ดวันแห่งการกอบโกยค่ะ ขอให้เป็นเจ็ดวันแห่งความมั่งคั่งและเป็นเจ็ดวันแห่งความสำเร็จค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับอิ่มอุ่นพยากรณ์นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่เก้าถ้วยค่ะ The Sun ค่ะ เอ่อ เก้าเหรียญค่ะ Devil ค่ะ แล้วก็ไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะ เอ่อ เจ็ดวันนี้เตือนนิดนึงสำหรับใครที่นั่งเยอะค่ะ ระวังจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบลำไส้กระเพาะอาหารในช่องท้อง อาจจะเป็นลักษณะของการบิดการเกร็งนะคะ หรือมีภาวะที่เกี่ยวข้องกับการเจ็บท้องน้อย อันนี้ต้องระมัดระวังมากๆนะคะ พลังงานถัดมาคือใครที่มีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบกระเพาะปัสสาวะต่อมลูกหมากลักษณะแบบนี้นะ ยังต้องระมัดระวังตัวเองอยู่ อาจจะต้องกินน้ำเยอะๆ หรือว่าหาทางจัดการกับตัวเองให้สามารถที่จะไม่มีปัญหาเข้าห้องน้ำได้ตามปกติ แนะนำว่าอย่าอั้นนะคะสำหรับใครที่สุภาพสตรีนะที่มีรอบเดือนในช่วงเจ็ดวันนี้ อาจจะเป็นช่วงจังหวะคุณต้องระมัดระวังนะ อาจจะไปกินของเย็นหรือไปทำอะไรเข้า อาจจะทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องของการปวดการเจ็บท้องน้อย หรือว่าลักษณะของการปวดประจำเดือนค่ะ อันนี้ฝากเอาไว้นะคะ พลังงานถัดมาจะบ่งบอกถึงว่าในเจ็ดวันนี้คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะ ต้องบอกว่าสิ่งที่ไพ่เขาแนะนำนะ คืออันดับแรกคือบางอย่างสถานการณ์บางอย่างอาจต้องรอ ต้องนิ่ง ต้องดูจังหวะ ดูสถานการณ์ แล้วก็ต้องควบคุมอารมณ์นิดนึง แต่ท้ายสุดสุดท้ายคุณจะมีเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้น สิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองคือการไม่คิดมาก การไม่ฟุ้ง การไม่ปรุงแต่ง แล้วการไม่เล่นกับอารมณ์ ไม่เล่นกับความคิดค่ะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะ เพราะว่าไพ่บ่งบอกถึงว่าคุณมีโอกาสได้เงินก้อน คุณมีโอกาสที่จะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ มีคนหยิบยื่นการเงินมาให้ หรือมีโอกาสในการที่จะได้งานนะคะ หรือว่าได้ของขวัญได้รางวัลอะไรจากการทำงาน สิ่งที่เคยทำอยู่แล้ว เราก็จะมีโอกาสที่จะต่อยอดต่อไป ลักษณะจากงานต่อไป ทีนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่าอาจต้องนั่งรอนิดนึง หรืออาจจะได้ในช่วงของสักวันที่ห้าหรือวันที่หกไปแล้ว ลักษณะแบบนี้ ทีนี้ตัวไพ่บอกว่ามันอาจจะมีเรื่องของความกังวล ความคิด เอ๊ะจะได้ไหม เอ๊ะจะมีไหม เอ๊ะจะเข้ามาหรือเปล่า ลักษณะแบบนี้ เขาเลยเตือนว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของความคิด ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวพลังงานไพ่ขึ้นมาบ่งบอกว่าในช่วงเจ็ดวันนี้มันจะมีโอกาสที่จะได้เงินนะคะ มีการต่อยอดในเรื่องของตัวการเงินเป็นกอบเป็นกำด้วย หรือคุณอาจจะได้เงินสักก้อนนึงมาเก็บเอาไว้ให้รู้สึกอุ่นใจนะ ในการที่จะใช้จ่ายหรือทำอะไรต่อไปในอนาคต แต่แต่ว่าต้องบอกว่าถ้าได้เงินก้อนมาต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีนิดนึงนะ เพราะว่าตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นพลังงานที่เหมือนกับให้มาเพื่อให้คุณรู้สึกอุ่นใจ ในขณะเดียวกันคุณยังคงต้องทำงาน แล้วก็ยังต้องเหมือนกับว่าเดินหน้าต่อไปให้ดี เพราะฉะนั้นต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะได้เงินค่ะ แต่ว่าต้องรอนิดนึง แล้วก็อย่าเพิ่งฟุ้งฟุ้ง อย่าเพิ่งจินตนาการ อย่าเพิ่งคิดมาก อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจ อย่าเพิ่งทำให้พลังงานของจิตของเราตกอ่ะ อ่า ลักษณะแบบนี้นะคะ พลังงานถัดมาเขาบ่งบอกถึงว่า สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองในช่วงนี้นะคะ คุณจะมีเกณฑ์ในการที่เหมือนกับว่าจะได้ต่อยอด จะได้ทำอะไรกับสิ่งเดิมๆ ลักษณะแบบเดิมๆ ในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของความสัมพันธ์ สิ่งใดก็แล้วแต่ต้องบอกว่าขอให้รักษาคุณภาพให้ดี รวมถึงต้องบอกว่าศักยภาพและความสามารถของคุณนะคะ ให้ใช้และปลดปล่อยมันออกมาให้เต็มที่ สิ่งนี้มันจะนำมาซึ่งความน่าเชื่อถือ สิ่งนี้มันจะนำมาซึ่งทิศทางการเงิน นำมาซึ่งแบบเรื่องของการต่อยอดในหน้าที่การงาน เขาบอกว่าจริงๆแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองเนี่ย ให้เชื่อในเซนส์ เชื่อในความรู้สึก หรือทำอะไรก็แต่ให้พิจารณาจากใจนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องคิดมาก เขาบอกว่าทุกอย่างมันจะถูกจัดสรรอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเรามีหน้าที่ทำอะไรในแต่ละวันก็คือทำไป แล้วก็ต้องบอกว่าในเจ็ดวันจากนี้เนี่ยคุณจะมีเรื่องของการคิดหรือการวางแผนอนาคตอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีเรื่องของการอยากซื้อโต๊ะใหม่ อาจจะมีเรื่องของการอยากซื้อเก้าอี้ใหม่ อาจจะมีเรื่องของการอยากปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆเพื่อความสะดวกสบาย หรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่มีบางคนอาจจะเตรียมตัวในเรื่องของการจะเข้าพรรษานะ ลักษณะของการหาชุดขาวเป็นเรื่องของการกินมังสวิรัติหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ ลักษณะพลังงานขึ้นมา แต่ตัวไพ่อะขึ้นมาบอกว่าเอาเท่าที่ทำได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเตรียมไป เพราะว่ามันมีผลกับในเรื่องของตัวการเงินด้วย หรือว่าในช่วงเจ็ดวันนี้คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองอะมีโอกาสที่จะต้องไปวุ่นวายกับบริวาร แต่ในขณะเดียวกันไพ่บอกว่าคุณก็ยังจะต้องดูแลหรือว่าจัดการงานของคุณหรือสิ่งที่คุณต้องใช้ในชีวิตของคุณให้ดีนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ต้องกังวลหรือไม่ต้องห่วงเรื่องเงินสามารถผ่านได้อย่างแน่นอนค่ะขอถามนิดนึงสำหรับพ่อค้าแม่ขายในในเจ็ดวันนี้ต้องบอกว่าคุณมียอดที่ดีนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนกับว่าเข้ามาแบบบูมบูมบูมแต่ว่าเป็นลักษณะของการเข้ามาแบบต่อเนื่องนะคะถ้าคุณไหว้พระพิฆเนศนะคะหรือคุณไหว้พระลักษมีหรือว่าคุณไหว้พระยมหรือว่าไหว้อากงเฮ่งเจียนะคะอันนี้ต้องบอกว่าแนะนำว่าอธิษฐานดีๆหรือว่าไหว้พระแม่ธรณีแนะนำว่าถวายของหวานนิดนึงนะคะจะมีลักษณะของลูกค้าเข้ามาต่อเนื่องเข้ามาเป็นแบบลักษณะของลูกค้าต่อเนื่องไม่พอนะลูกค้าจะไปต่อยอดให้อีกนะลักษณะแบบนี้แต่ว่ามันจะไม่ได้เหนื่อยแบบโอ้โหแบบเอ่อเหงื่อไหลไคลย้อยลักษณะนี้แต่จะมาเรื่อยๆลักษณะแบบนั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะระหว่างที่นั่งรอก็ให้บริกรรมสวดมนต์สวดคาถาเงินล้านหรือว่าทำอะไรให้เรารู้สึกว่าสบายอกสบายใจมากขึ้นแล้วเมื่อลูกค้าเข้ามาเราก็สามารถที่จะจัดการปิดยอดขายได้อันนี้ฝากไว้ก่อนนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำระมัดระวังเรื่องการนั่งอาจจะนั่งนานมากเกินไปแล้วระวังในเรื่องของการอั้นปัสสาวะอย่างที่บอกนะคะแล้วก็ที่สำคัญในช่วงเจ็ดวันนี้คุณจะมีโอกาสได้เจอเจอผู้คนจะมีโอกาสได้พบปะผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะมีโอกาสที่แบบได้สังสรรค์ค่ะระวังเรื่องการกินนิดนึงนะคะอันนี้ต้องเตือนไว้เลยนะระวังเรื่องการกินนิดนึงอาจจะไปกินอะไรที่ทำให้ย่อยยากแล้วมีปัญหาส่วนในเรื่องของการงานต้องบอกว่าไม่เป็นไรเลยค่ะไม่น่าห่วงต้องบอกว่าได้เรื่อยๆมาเรียงๆแต่ว่าจะมีช่วงนะคะบางวันในช่วงเจ็ดวันนี้นะคะที่อาจจะต้องกลับมืดกลับดึกนิดนึงอาจจะมีงานด่วนด่วนหรืออาจจะมีงานที่ต่อเนื่องจากงานที่ทำยังไม่เสร็จนะคะอันนี้ต้องบอกว่าเตรียมความพร้อมในเรื่องของการวางแผนวางแผนการกินข้าวนะคะหรือว่าเรื่องของการจัดเตรียมความพร้อมของตัวเองให้ดีเพราะว่าถ้าดูจากพลังงานสุขภาพในท้องในเจ็ดวันนี้จะไม่ค่อยดีจริงๆค่ะอันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะ เวลาเครียดหรือเวลารู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจอะไร หรือเวลารู้สึกแบบอึดอัดอะไร ไปหาของอร่อยๆ ไปหาไอติมไปหาของหวานกินนะคะ แล้วเดี๋ยวจะช่วยทำให้อารมณ์ดีขึ้น แล้วก็จะทำให้เป็น เจ็ด วันแห่งความสำเร็จตามที่ตั้งใจได้อย่างแน่นอนค่ะ อันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับอิ่มอุ่นพยากรณ์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ ราชาถือเหรียญค่ะ ราชาไม้เท้าค่ะ เด็กถือดาบ แล้วก็ไพ่สิบไม้เท้า อันดับแรกต้องเตือนคนเลือกไพ่กองที่สามเลยเนาะ ในช่วงเจ็ดวันนี้ค่ะ มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ปัญหาให้จัดการเยอะแยะ แต่ท้ายสุดสุดท้ายอ่ะ มันจะประสบความสำเร็จนะ เพียงแต่ว่าต้องลดดาบลงนิดนึง หมายความว่าตัวคุณน่ะ บางทีแบบต้องเหมือนกับว่าเขาเรียกว่านะ ค่อยๆแก้ปัญหา ค่อยๆทำ ค่อยๆจัดการ แล้วก็เรื่องไหนยังทำไม่ได้ อาจจะต้องเว้นไว้ก่อน เรื่องไหนทำได้ก็คือทำไปก่อน แต่อย่าเหมือนกับดุดัน หรือว่าอย่าเหมือนแบบมุทะลุ หรืออย่าแบบว่าใจร้อน เพราะว่าถ้าดูจากพลังงานของไพ่อะค่ะเอ่อการใจร้อนการมุทะลุการดุดันน่ะ มันจะส่งผลกับนะความรู้สึกของผู้ใหญ่ หรือคนที่คุณน่ะเข้าไปเกี่ยวพันด้วย แล้วมันอาจจะทำให้เหมือนกับว่าเป็นปัญหาในอนาคต เพราะพลังไพ่บอกว่าความตั้งใจของคุณนะ คือแบบเต็มเปี่ยมมากในการที่คุณจะทำงานให้ประสบความสำเร็จ หรือการแก้ไขปัญหา หรือการจัดการอะไรก็แล้วแต่ แต่ระวังอย่าไปรบกับคนมีสิทธิอำนาจ ระวังอย่าไปรบกับคนที่เหมือนกับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรืออายุมากกว่า อันนี้ไม่ได้หมายถึงหัวหน้าอย่างเดียวนะ แต่ต้องหมายถึงคนที่มีอายุมากกว่าด้วย เพราะว่าถ้าดูจากพลังไพ่อะค่ะ เขาบอกว่าเหมือนเราอะมองเห็นปัญหาแล้วเรารู้ว่าเราต้องจัดการยังไง แต่กระบวนการความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกัน วิธีการจัดการแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะต้องบอกว่าบางทีเราอาจจะต้องเหมือนกับวางบ้าง หรือบางทีก็ต้องปล่อยให้เขาจัดการก่อน แล้วเราค่อยๆแบบค่อยไป ช้อนรับลักษณะแบบนี้ดีกว่า แล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สาม ในเจ็ดวันนี้ค่ะ ไอ้ปัญหาต่างๆนะ มันต้องผ่านมือคุณทุกเรื่องแหละ แล้วคุณก็ต้องลงไปแก้ไข ลงไปจัดการ แต่ทีนี้คือมันเหมือนกับเราจะรู้สึกหงุดหงิด เราจะรู้สึกอึดอัด เราจะรู้สึกเซ็ง เพราะว่าบางทีอ่ะกว่าคนจะเห็นตรงกับเรา หรือคนจะเข้าใจในสิ่งที่เราพูดอ่ะใช้ระยะเวลา ทีนี้ประเด็นอ่ะไพ่บอกว่าต้องใจเย็นๆ แล้วก็ลงมือทำไปก่อน เหมือนทำเป็นตัวอย่างไปอ่ะนะ ลักษณะแบบนี้ ทีนี้เขาบอกว่าจะแก้ปัญหาจะทำอะไร ท้ายสุดสุดท้ายมันจะประสบความสำเร็จ แต่ในระหว่างทางของการแก้ปัญหา การขอไอเดีย การขอความช่วยเหลือ หรือการประสานงานอ่ะ มันอาจจะช้านิดนึง ใจเย็นๆ แต่ยังคงให้ทำต่อไปนะ หมายความว่าเรายังต้องแสดงให้เห็นนะ หรือว่ายืนยัน หรือว่าพิสูจน์ในสิ่งที่เราคิด หรือกระบวนการของเราว่า เออ ขั้นตอนนี้มันเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เดี๋ยว สักประมาณกลางสัปดาห์ค่ะ หรือหลังจากนี้ไปอีกสักสามวันนะคะ สถานการณ์มันจะคลี่คลายในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ว่าต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองนิดนึง เพราะว่าถ้าดูจากพลังงานของไพ่เหมือนกับว่าช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จับตามองคุณ คำว่าจับตาเนี่ยจริงๆไม่ได้หมายความว่าเป็นการจับผิดนะ แต่เหมือนดูว่าคุณจะตอบสนองกับปัญหา หรือคุณจะมีวิธีวุฒิภาวะในการแก้ไขปัญหายังไง เพราะฉะนั้นฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สาม โดยเฉพาะใครที่อยู่ในองค์กรใหญ่ หรือใครที่ทำงานประจำนะคะ หรือใครที่เหมือนกับว่าช่วงนี้แบบมีผู้ใหญ่หลายคน หรือมีคนหลายๆคนที่เราต้องสัมพันธ์ด้วย แล้วก็ปัญหามันถึงมันอยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็นเรื่องสำคัญเลย หรือว่ามันเกี่ยวพันกับคนอื่น หรือว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นปัญหาในลักษณะที่ว่าเรารู้มาก่อนแล้วแล้วเรากำลังหาวิธีการแก้ไข ต้องบอกว่าใจเย็นๆนะ เพราะท้ายสุดสุดท้ายเราจะประสบความสำเร็จในวิธีการแก้ปัญหา หรือว่าวิธีการจัดการมันผ่านมือเราแน่นอนทุกกระบวนการขั้นตอนแหละ แต่ว่าวันนี้เราต้องการแรงกำลังหรือแรงสนับสนุนจากคนอื่นด้วย ดังนั้นจริงๆอ่ะต้องแสดงวุฒิภาวะทางอารมณ์ให้ความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ลงมือทำจริง แล้วทุกอย่างจะผ่านได้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับพ่อค้าแม่ขาย ในเจ็ดวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ในกองที่สาม จะเจอลูกค้าจุกจิก แต่ว่าซื้อเยอะ จะเจอลูกค้าแบบ ออเดอร์แบบแบบจุกจิกอ่ะอ่าแต่ว่าเป็นลูกค้าจ่ายง่าย จะเจอลูกค้าที่เหมือนกับว่ามีปัญหาตลอดเวลา แต่ว่าท้ายสุดสุดท้ายแล้วคือเอ่อเราแก้ปัญหาได้ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ มียอดสั่ง เพราะฉะนั้นต้องอดทนนิดนึงนะคะ คนเลือกไพ่ในกล่องที่สาม หรือว่าในช่วงเนี้ย คนที่เลือกไพ่ในกล่องที่สาม คุณไปทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเจ็ดวันเนี้ยต้องบอกว่าท้ายสุดสุดท้ายมันประสบความสำเร็จ แต่จุดเริ่มต้นมันอาจจะไม่น่ารักสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งอารมณ์เสีย อย่าเพิ่งอารมณ์ร้อน อย่าเพิ่งโมโห ใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไปค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวในระหว่างทางมันจะมีคนมาช่วยเหลือมาแก้ไขสถานการณ์ แล้วทุกอย่างจะผ่านได้อย่างแน่นอนค่ะ ในเจ็ดวันนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดนึงคืออาการปวดศีรษะ หรือบางทีช่วงนี้อาจจะมีภาวะความเครียดโดยไม่รู้ตัวแล้วระวังจะเป็นไมเกรนนะคะ แล้วที่สำคัญในช่วงนี้ต้องผลักต้องดันต้องทำอะไร อย่าลืมในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าอย่าหงุดหงิดอย่าอารมณ์ร้อน เพราะว่ากายเราทำงานเยอะแล้วก็ขอให้ใจเราเบาบาง หรือว่าใจเราอ่ะมีความสุขบ้าง เพราะฉะนั้นอย่าลืมกินให้อิ่มนอนให้หลับและดูแลตัวเองให้ดีค่ะ ฝากไว้และเป็นพลังงานและเป็นกำลังใจกับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับอิ่มอุ่นพยากรณ์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทาน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ